ผมมีเรื่องที่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าความรู้อ่ะมันไม่ได้ช่วยให้เรารวย แต่สิ่งที่ทำให้เรารวยอ่ะก็คือความสามารถ มีคำกล่าวที่ว่าเงินในกระเป๋า เท่ากับความสามารถที่คุณมี ความสามารถเนี่ย มันต่างจากความรู้ก็คือ ความสามารถประกอบด้วยความรู้ แล้วก็ลงมือทำคิดทบทวนไต่ตอง แล้วก็ดันมันไปสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นความรู้มันไม่ได้ช่วยให้คุณสำเร็จ แต่ความสามารถต่างหากเรา หลายคน เกิดมาเราไม่ได้มั่งมี ผมไม่อยากใช้คำว่าจน แล้วก็จะมาติดกับคำพูดที่ว่าเกิดมาจนจะรวยได้อย่างไร มันก็จริงอะที่ว่าเกิดมาจนโอกาสที่จะรวยมันยาก มันยากกว่าจริงๆแหละครับ เพราะว่าคนที่เขาเกิดมาครอบครัวมีฐานะเนี่ย เขาจะถูกบ่มเพาะ ถูกสะสมประสบการณ์ ถูกถ่ายทอดความรู้องค์ความรู้จากครอบครัวพ่อแม่หรือว่าสังคมของพ่อแม่เขาคือเป็นสังคมที่มันอุดมไปด้วยคนที่มีเงินประสบความสำเร็จประกอบธุรกิจมั่งมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยชักนำให้เขาเหมือนมีส่วนผสมของคนที่ประสบความสำเร็จอยู่มากทำให้โอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จมันก็เลยมีมากไปด้วย คือเขามีความรู้มีความสามารถนั่นแหละ มีความสามารถมีความรู้และลงมือทำผลักดันสู่ความสำเร็จได้ง่าย แล้วก็รายล้อมไปด้วยสังคมที่คอยช่วยเขาให้ประสบความสำเร็จ แต่ก็อย่างนั้นแหละมันมากกว่า 90% ของคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาเคยจนมาก่อน เขารวยขึ้นมาได้ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ย่อท้อต่อความลำบาก ไม่ได้ย่อท้อต่อความขาดแคลนที่เขามี เขามีความมุ่งนั่นมุมานะว่าเขารวยได้ เขามี mindset ที่ถูกต้อง มันก็เลยทำให้เขามุ่งหาหนทางสู่ความร่ำรวย เขาจะมองอยู่เสมอว่าเขาจะทำยังไง เขาจะต้องไปศึกษาที่ไหน เขาจะหาความรู้ได้อย่างไร เขาจะไปศึกษาได้อย่างไร จนพวกสอบชิงทุนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปรับจ้างในสถานที่ที่ส่งเสริมให้เขาประสบความสำเร็จ หรือส่งเสริมให้เขาเป็นผู้ประกอบการได้ จิตใจเขาจะมุ่งมั่นอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะทำยังไงเขาถึงจะรวยได้ทำยังไงเขาจะมีได้ทำยังไงเขาจะตอกหน้าไอ้คนที่เคยดูถูกเขาได้ มันก็เลยทำให้เขาอะ ประสบความสำเร็จได้ร่ำรวยได้ เกิดมาจนมันรวยได้ แต่มันจะยากสักหน่อย เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความสามารถตามคำกล่าวที่ว่าเงินในกระเป๋าเท่ากับความสามารถที่คุณมีครับ วันนี้เอามาฝากกันนะครับ ถ้าอยากได้คลิป Inspiration สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ก็ติดตามมันนะครับ ช่องราชาไข่ไก่ผมพ่อเลี้ยง คิงเอก สวัสดีครับ